สวัสดีครับ จะมาสาธิตวิธี ตัวอย่างโปรแกรมเช็คสต็อกผ่านระบบ Android โดยผ่านกล้อง ของระบบ Android โดยเราจะมี 2 ส่วนคือส่วนเซิร์ฟเวอร์และส่วนตัวของ Android ส่วนตัวของเซิร์ฟเวอร์จะเป็นการรับส่งไฟล์ ก็คือ Import Master เข้าระบบ Android และให้ Android ส่งสต็อกที่เราเช็คเสร็จแล้วเข้ามายัง PC ของเรา โดยผ่านระบบ Wi-Fi ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดโปรแกรม ที่เซิร์ฟเวอร์ โดยใส่ IP และพอร์ต กด Start ก็จะ Start ขึ้นมา เราจะนำไฟล์ ที่จะส่งออกมาอยู่ในโฟลเดอร์ Output นี่เป็นตัวอย่างไฟล์นะครับ ไฟล์ text เสร็จแล้วเราก็จะมาเปิดที่ มือถือของเรา เป็นโปรแกรมเช็คสต็อก โดยเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่อยู่ในวงเดียวกัน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องมา Import โหลดจาก Master เสร็จแล้วก็กดโหลด ก็จะได้ไฟล์จาก คอมพิวเตอร์ที่เราส่งออกจากโฟลเดอร์ Output มา Import ลง ในระบบ Android ของเรา เสร็จเรียบร้อย ที่ Master ก็จะบอกว่ามีการ Connect มาแล้วก็ Disconnect ไป เสร็จแล้วตัวอย่างในการใช้งาน เราก็จะมาเช็คสต็อก เบื้องต้นยิง barcode ที่มีในระบบ เป็นตัวอย่าง ในระบบจะมี barcode 1 ถึง 8 เราก็กด เรียกใช้งานกล้องของมือถือ ก็มาสแกน ถ้าระบบพบก็จะ default จำนวนมาให้ เป็น 1 ถ้าตรวจอีก เบอร์เดิม ก็จะเป็น 2 หรือถ้ายิงตัวที่ไม่ตรงในขณะที่เราใช้งานอยู่ หรือไม่มีในฐานข้อมูล ก็จะฟ้องว่าไม่พบสินค้าในระบบ หรือถ้าเรายิงตัวอื่น ที่มีในระบบ แต่ว่าเรายังยิงค้างไว้ยังไม่ได้เซฟก็จะบอกว่าไม่ตรง เสร็จแล้ว ฟังก์ชันเสริมก็คือกดปุ่ม Volume Down เราก็ไม่ต้องไปกดรูปกล้อง ก็คือจะเรียกใช้งานกล้องได้เลย เช็คสต็อกทั้งหมด กดเซฟ Data ก็จะโดนเซฟแล้วก็ยิง barcode ตัวต่อไป เสร็จแล้วขั้นตอนการ Export ก็คือกดเลือก Export Data อันนี้จะเป็นการส่งไฟล์ไปที่เซิร์ฟเวอร์ เราก็กด Send File จะบอกรายการที่นับไปครั้งนี้เท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ไม่ได้นับ แล้วส่งออกไปที่ไหน ที่เซิร์ฟเวอร์ก็จะบอกว่ามีการรับไฟล์มาจาก Android เสร็จแล้วก็จะมาดูที่ Input ที่ส่งมา จะเป็นชื่อไฟล์ตามวันที่ Export ตัวอย่างที่เราเช็คมาเมื่อกี้ สนใจติดต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ